สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องโบโบซ่าวครับ มื้อนี้เฮามาในรูปแบบหนังกลางแปลงครับผม มื้อนี้พอดีมากับตู้สองใบ มื้อนี้เฮามากับทีมงานนะครับ นี่ช่างเพชรกับช่างนนท์
ครับเสียนอนครับเสียนอนเสียตัวเสียตัว
นี่ เสียอันนี้เสียตูเสียรถดำครับ
เสียตัวรำ
ตูดำซิ่งครับ
ฝากยูทูบฝากกดติดตามเราเนี่ย เฮ้ยทันที
นี่เป็นบรรยากาศครับวันนี้ผมจะให้
ไปก็เรียนไหน
ให้เสียนนท์ นนท์ทราบเพิ่นแนะนำว่าเฮามีอุปกรณ์หยังแหน่มื้อนี้ครับ
ครับ
เฮามีอุปกรณ์หยังแหน่ครับมื้อนี้
นี่ครับตรงนี้ก็เป็น mix mix ที่
มิกเซอร์
mix mix mixer ที่ channel
โอ
มื้อนี้ครับ
้
ที่ channel แต่ยี่ห้ออหย่างผมก็บ่รู้คือกันครับ
ยี่ห้อบาเลนเจอร์บาเลนเจอร์
บาเรนเจอร์ครับ
เอ อ
แล้วก็ปลั๊กไฟ
อันนี้เป็นปลั๊กโหลดมาครับ
ปลั๊กโหลดครับ
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็เว็บเทค
เอฟเฟกอันนี้เป็น power amp
งาน power amp ครับ แค่นี้ครับงานง่ายๆครับมื้อนี้ครับ ของดีของดีขอนแก่น
อันนี้ก็เป็นจอหนัง จอหนังขนาดสิบเมตร แม่นบ่ครับ
แมนครับสิบเมตร
อันอันนี้เป็นแท่นวางเครื่องฉาย ก็เป็นแท่นวางเครื่องฉาย
ครับ
มื้อนี้เราใช้ระบบแท่นระบบ สองเขาเรียกไงสองเครื่อง
สองเคียงครับ
สองเครื่องเบิ้ลกัน
แอล อี ดี ครับสองเคียง
อ๋อตู้สองใบครับมื้อนี้ ตู้สองใบ นี่ครับ ทีมงานน้ำมากว่าแล้วครับ <laughs> ทีมงานมือตั้งจอหนัง ครับมื้อนี้ก็ มาแก้บนนะครับมาเก็บแก้บนด้วยกันอยู่สามจอ จะมีจอนี่จอหนึ่ง นะครับ ของเฮาอยู่กลางครับ จอโบโบซาวนะครับ อันนี้ก็เป็นจอของช้างลักกี้นะครับ ช้างลักกี้ภาพยนตร์ นะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยว มาเบิ่งตอนเฮาใช้ครับว่าเป็นจั่งใดต่อครับเว้ากับ พระอาจารย์ครับพระอาจารย์มาเรียนนำครับ ตอนนี้เฮาก็ เริ่มใช้แล้วครับ นี่ก็สิเป็นภาพเป็นแสงของเฮานะครับ มื้อนี้เฮาบ่รู้ว่าสิเห็นบ่นะครับมันมืด เดี๋ยวนะครับเปิดไฟ มื้อนี้เฮาใช้เครื่องฉายนำกันสองเครื่องนะครับ ใช้เบิ้ลเบิ้ลสองเครื่อง
เราจะ
เครื่องเบนชิว
ใจส
สองพันเจ็ด ลูเมนนะครับเบิ้ลกันสองเครื่อง นะครับ
กระบี่
แล้วก็ลงสู่จอ มีการไม่งานติดต่อได้ด้วยครับผม
ขนมคือสายลมและแสง เฮ้ย ลืมทำกับข้าวเป็นเรื่องแล้ว
มื้อนี้เฮาสิมา ถอดไฟครับหลังจากเฮาฉายหนังเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็สิถอดไฟเก็บของกลับบ้านครับ ตอนถอดไฟเฮาต้องถอดสายที่มันมีไฟก่อน อากาศก็ร้อนครับมื้อนี้ครับ <laughs> นี่ขอบคุณเต่าฟักครับผู้มาถ่ายทำให้เราครับ <laughs> เพิ่งประกาศถอดแห้งครับ พ่วงกันหนังสามจอนะครับ งานซุ่นของเข้าเจ้าดับ <laughs> แม่นบ่
แม่นครับผม
<laughs> เราต้องค่อยๆเฮ็ด ค่อยไปค่อยมาก็ลืมค่อยไปนะ นี่ครับคือบรรยากาศการไปงานแต่ละเที่ยนะครับ ถอดออกแล้ว หาลางคนตัดเลยเด้อครับนี่แต่เราบ่ตัดครับเราย้านมัน มันแพง <laughs>
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ครับเหลือให้เส้นนิวตันมานะครับ <laughs> นี่ครับส่วนสิได้เงินนำเจ้าภาพแต่ละคนนะครับ ต้องเสี่ยงชีวิตในการต่อไฟ <laughs> เอาคือดึงบ่ออกแล้วมัน เส้นสายแล้ว อันนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับในการรับชม